ดูราคานะครับ0 บาท200 บาทโอเคปะเยอะไปไหม ไม่เยอะเนาะ ไอ้หนูมีเอ็นแก้วแถมปะวะเอ็นแก้วข้อหนึ่ง เอ็นแก้วข้อหนึ่งโอเค200 บาทนะ โอเค อันนี้เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ย
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งแล้วลูกที่อุ้มนี่เมียไหน
เมียคนที่หนึ่ง
คนนี้เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเขารักจริงว่ะ <laughs> เนี่ยผมกำลังหาอยู่เมียคนที่สอง ปัญหาผมมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าอีนี่ไม่ยอม ผมก็เลยเคลียร์ตกลงใจกันแล้วว่าให้มันมีผัวเพิ่ม เรียบร้อยแต่ห้ามทำอะไรกันนะให้มาใช้งานอย่างเดียว จับมือได้ <laughs>
เดี๋ยวดูก่อนได้ค่ะไปเปื่อยเลยจ้า
ต้มไหมจ๊ะต้มในวัวจับเปื่อยๆใหม่ๆเลย แหวะเลือกแหวะคีบได้นะจ๊ะในวัวเปื่อยๆเลยจ้า นี่แหละอร่อย หนืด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  ต้มไหมจ๊ะต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย
ดูก่อนได้นะคะ
ในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆนะครับบริการทันฟรีบงฟรีมีน้ำจิ้มเลยจ้ะ เป็นชุดละ50 บาทเลย น้ำต้มนี้เอาไงดี
เอาเปรี้ยวก็ได้
เอาเปรี้ยวเนาะต้มแซ่บหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะแม่เลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ
ปกติได้ยินเสียงดังเขาต้องร้องไห้แล้วเนาะ ชอบ ทางเดียวกันเลยไอ้หนู <laughs> ถ้าอยู่ดวงวันนี้ร้องไห้แน่นอนนะ
ลองให้อุ้มดูสิ
อันนี้เปรี้ยวนะ ผมแถมน้ำจิ้มผมไปด้วยนะ โอเค200 บาทรับ 1,000 ทอน800 บาท ต้มไหมจ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย2 3 4 5 6 7 8ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย ยิ้มหวาน ว่ากัน